สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu799 ทำนายทายทักนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ การทำนายครั้งนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตร นะคะ ในสถานการณ์ดวงคาดการณ์ปี 2565 นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนะคะงูเล็กเป็นมนุษย์ผู้ชายนะคะ ขี่งูแล้วก็เป็นธาตุไฟ นะคะ ปีชวดฉลูขาลเถาะ มะโรง ทำให้แล้วนะคะในลิงก์ข้างล่าง ทีนี้ เราก็มาดูชาวมะเส็ง นะคะ การทำนายเราจะใช้หลักโหราศาสตร์ในการทำนาย ใช้ไพ่พรหมยานนะคะ ในการทำนายดวง 12 นักษัตร สำหรับ Mayu799 จะใช้ไพ่พรหมยานในการทำนาย นะคะ นะเรามาดูซิว่าชาวมะเส็งในปี 2565 แนวโน้มจะเป็นอย่างไร นะคะ แนวโน้มของชาวมะเส็งในปีหน้าเป็นอะไรที่เริ่มต้นที่ดีมากนะ มันมีเรื่องราวบางอย่างจบแล้วก็มีเรื่องราวบางอย่างจะเริ่มใหม่นะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับ ชาวมะเส็งประสบความสำเร็จหลายๆด้าน เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน นะคะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะ บางท่านมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี นะ มีตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่โตขึ้นไป แล้วก็ได้รับผิดชอบงานนะรู้สึกมันวุ่นๆนะ การเงินก็เหมือนกัน โชคลาภก็ยังเข้ามานะชาวมะเส็งเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยมีทั้งโชคมีทั้งมรดกคือ ได้ทั้งลาภลอยได้ทั้ง ทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดกเนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่ระวังก็คือชาวมะเส็งเนี่ย บางสิ่งบางอย่างนะคุณต้องระมัดระวังคุณอาจจะตกเป็นแพะรับบาปหรือได้รับผิดชอบ นะรับผิดชอบ อาจจะเป็นรับผิดชอบงานใหญ่หรือรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจมันฉุกละหุกต้องมารับผิดชอบเพราะเรื่องราวบางอย่างมันจะต้องมีทางเลือกแล้วสำหรับชาวมะเส็ง นะสถานการณ์บางอย่างนะทำให้อึดอัดใจไม่น้อยเลย นะคะการชิงไหวชิงพริบกัน เอาตัวรอดในบางสิ่งบางอย่างของชาวมะเส็งเนี่ยสามารถผ่านมันไปด้วยดี นะคะ ระมัดระวังที่สุดก็คือการมีปากมีเสียงนะคะชาวมะเส็งควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะในบางท่านอารมณ์ร้อนนี่แหละใจร้อนเนี่ย นะคะใจร้อนอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้ นะ ใน สำหรับชาวมะเส็งเนี่ยนะในบางท่านอาจจะ กังวลในเรื่องจะ การเริ่มต้นอะไรจะทำยังไงอะไรดีประมาณนี้จะไปในทิศทางไหน นะ คุณสามารถทำได้นะตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีๆ ปรึกษาหารือหาแนวร่วมนะ ถ้าเรามองในลักษณะของงานของชาวมะเส็งเนี่ยคนหางานใหม่ก็มีโอกาสได้การลงทุนทำกิจการ สามารถไปได้ดีนะ งานสามารถที่จะ ได้ตามที่คุณตั้งใจนะแล้วก็กิจการก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับปีหน้าในชาวมะเส็งสำหรับคนที่ลงทุนนะ เจ้าชะตานี่เป็นอะไรที่ดีมากมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะ ได้พระแม่ นางกวักกวักสิ่งดีๆกวักโชคกวักลาภ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือมรดกก็ตามคุณจะได้รับชาวมะเส็ง นะคะ นะเรื่องงานเนี่ยการลงทุน นะหางานใหม่การสอบ นะในช่วงครึ่งปีแรกในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะ มีเรื่องราวอึดอัดอยู่บ้างแล้วก็ทางเลือกแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในบางท่านอาจจะไปทำงานถึงต่างประเทศหรือกิจการติดต่อ Export Import กับชาวต่างชาติหรืออะไรก็ตามหรือติดต่อการงานเนี่ย นะต่างประเทศเนี่ยคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบนี่แหละนะคุณต้องระมัดระวังบางทีอาจจะผิดพลาดในบางสิ่งบางอย่างเพราะนั้นรอบคอบและทำอะไรให้มีสติ นะคะ ในเรื่องงานแน่นอนนะ ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น ครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง กับเรื่องการเลือกเส้นทางหรือ อาการอึดอัดใจในการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งแหล่งทำมาหากินก็เหมือนกันที่อยู่อาศัยเนี่ย นะคะมันอาจจะ มี เป็นในลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในที่อยู่อาศัยหรือคุณอาจจะไหว้เจ้าที่หรือปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะ นะเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะคือกำลังมองหาอยู่นะแหล่งที่จะไป ประกอบอาชีพหรือลงทุนเนี่ยมองดูให้ดีๆนะทำเลนะสำคัญมากนะคะ ก็อย่าลืมว่าเจ้าที่นะคะ นะ ที่อยู่อาศัยเนี่ย หรือแหล่งทำมาหากินเนี่ยนะว่าเจ้าที่ก็ดีนะคะ นะ ถือว่าการประกอบอาชีพหรือกิจการหรือธุรกิจเนี่ย สามารถไปได้ดีอยู่นะคะ สามารถไปได้ดีกว่าเก่า นะ ดีกว่าเก่านะคะ อาจจะมีบ้างกับปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มันอึดอัดใจนะ การเงิน เนี่ยเริ่มนะไปติดต่อการเงินเริ่มดีขึ้นนะ เริ่มดีขึ้นในเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ดีอยู่นะคะ ได้ไพ่ราชาโชคนะพระพิฆเนศนะ อะไรจะปานนั้นนะมีทั้งโชคเข้ามาแล้วก็ได้รับมรดกหรือการไปกู้ยืมติดต่อกิจการการเงินเนี่ย ประสบความสำเร็จอาจจะหมุนเงินได้พอเพียงแต่ว่าเรื่องโชคเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่นะคะสำหรับ ชาวมะเส็ง นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องโชคฟุกๆมันก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะทำมาไม่เท่ากันนะ บางคนอาจจะมีโชคมากบางคนอาจจะมีโชคน้อยหรือบางท่านอาจจะไม่มีเลย นะเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วเราก็ไปเสริมบุญตัวเองทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยจะได้มีความสุขเพราะมันมีเรื่องราวบางอย่างมันจะจบลงนะ บางท่านออกบวชนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยบางท่านนะในบางท่านนะออกบวชหรือปฏิบัติธรรม นะคะ นะคะ เอ๊ะมามองในลักษณะของความรัก ความรักอาจจะมา ในลักษณะของ นะการรอคอย สำหรับคนโสด นะ สำหรับคนโสดอาจจะพบกับความรัก นะคะ สำหรับคนมีคู่ นะอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอาจจะ มีบุตรนะอาจจะมีบุตรขึ้นมานะแต่เราจะไม่เจาะรายละเอียดเรื่องความรักนะคะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักแยกต่างหาก บางท่านปุบปับมีบุตรขึ้นมาหรือได้รับผิดชอบบุตรหรือเป็นตกเป็นแพะรับบาปที่ต้องรับผิดชอบเด็กขึ้นมาเนี่ยหรือรับผิดชอบลูก อะไรเนี่ยนะคะ ในบางท่านนะคะฉุกละหุกมันเป็นเรื่องราวฉุกละหุก นะคะ แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะคะสำหรับชาวมะเส็ง นะ เรื่องราวมันจะจบ นะ บางคนก็ถึงจุด ที่จะต้องมาตกลงหรือจบลง เจรจากันในข้อตกลง นะคะในเรื่องของความรักรอคำตอบ นะ มันเป็นไพ่สัจธรรมขึ้นมานะมันก็ไม่แน่นอนบางทีมันอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะในเรื่องของความรัก ในบางท่านแล้วคนรักนะตำแหน่งของคนรักเนี่ย ถือว่าคุณจะพบกับ คนดีคนหนึ่งเข้ามานะสำหรับคนที่โสดนะคะ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนยอมรับ พร้อมที่จะเดินไปกับคุณว่างั้นเถอะ นะแต่ว่าชาวมะเส็งนี่ไม่ค่อยจะไว้ใจใครง่ายๆเนี่ยนะปีหน้าเนี่ยระแวงไปซะหมดนะคะ นะ อารมณ์หนึ่งนะขอย้ำในเรื่องของอารมณ์อันร้อนแรงของชาวมะเส็งในปีหน้าแล้วก็ปัญหาการทะเลาะหรือเป็นลักษณะของตกเป็นแพะรับบาปนี่ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ นะก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปทานศีลภาวนานะจริงๆแล้วชาวมะเส็งเนี่ยบางท่านนี่ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้น ปีหน้านี่ก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยจะได้มีความสุขคือ ทำมากยิ่งขึ้นนะทำให้ตัวเองด้วยแผ่เมตตาไป นะคะทำตามกำลังเรานะคะ แต่ที่แน่ๆนะรู้สึกว่า ชาวมะเส็งนะ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ ถ้ามองลักษณะของงานโดดเด่นนะงาน ถ้ามองลักษณะของการเงินโชคลาภมรดก นะคะบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในเรื่องของงานการไปสอบช่วงชิงแข่งขันนี่มีโอกาสได้นะคะในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังนี่อาจได้เรียนรู้เรื่องงานหรือไปศึกษาเพิ่มเติม มีความสุขมากขึ้น นะบวกกับต้องนะ ระมัดระวังตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครึ่งปีหลังเนี่ยมันลุ่มๆดอนๆว่างั้นเถอะมันมีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันไป ไม่ดีก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ เส้นทางเลือกในเรื่องของความรักบ้าง ในลักษณะของการเลือกสายงานด้วยส่วนหนึ่งถ้าเรามองนะ อาจจะพูดกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะ เรื่องสุขภาพ เนี่ยสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะสำหรับชาว มะเส็ง อาจจะการพักผ่อนไม่เพียงพอระมัดระวังเรื่อง ต่อมน้ำเหลืองหรือการปวดเมื่อยโรคสายตาเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังแต่จริงๆแล้วชาวมะเส็งเนี่ยนะไม่เจ็บป่วยหนักจริงๆก็ไม่ได้อยากหาหมอหรอกนะคะ นะบางทีก็ซื้อยามากินเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะคะ สรุปให้กับชาวมะเส็งหน่อยนะคะจริงๆแล้วชาวมะเส็งเนี่ยนะ ในปีหน้าเนี่ยในปี 2565 เนี่ยนะ เป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีเหมือนกับว่า มีบางเรื่องราวต้องจบลงมีบางเรื่องราวต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นอะไรที่ดีอ่ะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะถึงแม้มันจะดูวุ่นวายหน่อย นะ แต่มันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะการเลือกเส้นทางความรับผิดชอบความระแวงหรือการ ตกเป็นแพะรับบาปหรือต้องปุบปับได้รับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างบางท่านอาจจะได้รับผิดชอบบุตรหรือรับผิดชอบมีเด็กเข้ามาเนี่ย นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เริ่มต้นเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟ้าใหม่อ่ะ ฟ้าเปิดอ่ะให้คุณได้เริ่มต้นชีวิต บางคน จากที่เคยมีปัญหาก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะการงานก็จะหาได้ นะจะมีความสุขมากขึ้นนะในเรื่องของงานการประกอบอาชีพดีขึ้น นะคะการเงินก็จะดีขึ้น นะคะ จะมีบ้างก็ปัญหาความรักนี่แหละ ความรักเนี่ยอาจจะ มีปัญหาอยู่บ้างนะคะ สิ่งที่ควบคุมก็คืออารมณ์อันร้อนแรงแล้วก็เกิดปัญหาทะเลาะได้แล้วก็ นะคะการอึดอัดใจนี่แหละปุบปับรับผิดชอบปุบปับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวปุบปับรับผิดชอบในสิ่งที่ดีก็ได้เป็นลักษณะของเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ได้ นะคะเพราะว่าเจ้าชะตามันได้ไพ่ที่ดีไง นะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งโชคมีทั้งได้รับสิ่งดีๆ มีทั้ง การงานดี นะทำอะไรก็ดีนะแต่มันก็มีมารอย่างว่านะก็ถึงบอกไงว่าต้องไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยเพราะว่าเจ้าชะตาดีมากนะคะเป็นพระแม่นางกวัก กวักแต่สิ่งดีๆว่างั้นเถอะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่กระทั่งเรื่องความรักโดยเฉพาะคนโสด นะคะ สุขภาพก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าไม่หนักมากมายนะคะ โอเค นะ สำหรับ ชาวมะเส็งในปีดวงคาดการณ์ 2565 นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ เนี่ย ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ นะคะเดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้ เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ